ทุกคน เฮ้ย โรงแรมนี้มันเลิศหรูอลังการจริงๆทุกคนเนี่ยผมมาพักที่ Highland Resort Hotel and Spa ครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้แหละนะครับ คือ ตอนนี้ประมาณผมมาถึงประมาณเที่ยง ให้เช็คอินได้เลยห้องว่างว่ะ เนี่ยเจ๋งเว้ย บอกเลยว่าโคตรเจ๋งครับ แล้วนี่เรากำลังจะเดินไปจุดที่ รับ bib นะ รับ bib race นะครับผมนะ ก็ อยู่ตรงข้ามนะครับผม อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมเลยทุกคนเนี่ยครับ อ๋อ นี่ Fuji เห็น Fuji ด้วยทุกคน นะครับ โอเค เจ๋งป่ะเจ๋งป่ะ ร้อน <laughs> ร้อน ร้อนครับ นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราวิ่งก็ให้ แฟนไปดองกี้ครับ ดองกี้อยู่นี่นะครับผมดองกิโอเต้นะครับ นี่เรา cross highway มาเลย นะครับ เราเดินข้ามไฮเวย์มานะ โหเห็นนะ สูงสูงอะน่าจะเป็นฟูจิยาม่าทาวเวอร์ครับ มันก็คือ รถไฟเหาะแหละ ไม่กล้าเล่นไม่กล้าเล่น นะครับ ไม่กล้าเล่น <laughs> เนาะ โอ้โห ชอบอะชอบชอบ ถามว่าร้อนไหมมันก็ไม่ร้อนเท่าเมืองไทยหรอกทุกคนเนาะ แต่ก็ เดินเหนื่อยนะ <laughs> ที่หายแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว <laughs> นะครับ อ่ะ ไปกัน เราก็ เดินข้ามไปเพราะว่าแม่งไม่มีใครเลย เราก็เดินไป <laughs> ไม่มีสัญญาณให้คนข้ามด้วยทุกคนนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวถึงงานนะเดี๋ยว บอกอีกทีหนึ่งนะกันนะครับ เนี่ยครับเราเดินมาถึง Fuji Q Highland ที่เป็น parking gate ครับทุกคนนะ แล้วไปไหนต่อวะ ไม่รู้ว่าไปเดินไปมั่วๆก่อนแล้วกันครับ อ๋อนี่ไงมันคือ Highland Resort Conifer Forest ครับ เนาะ ขึ้นตรงนี้ก็ได้มั้ง โอเคไป นี่ Conifer Forest เขาปล่อยตัวกันที่นี่ครับแล้วก็เป็นจุดเข้าเส้นชัยด้วยครับทุกคนก็เนี่ยครับ ทางเข้านะ ทางเข้า MWeb 23 Expo Entrance นะครับทุกคน โอ้สวยว่ะสวย คือแบบเพิ่งเห็นแบบว่า Mount Fuji แบบอลังการอลังการ ที่นี่แหละทุกคนนี่ครับ Mount Expo อยู่ตรงนี้ครับ เนาะ ก็ เดี๋ยวเราต้องไป ตรวจอุปกรณ์ก่อนไปลงทะเบียนเอา รับ bib นะครับผมแล้วก็ตรวจอุปกรณ์ เนาะ นี่ครับเข้าตรงนี้ นะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวรอ ตรวจอุปกรณ์ก่อนแล้วกันครับ ทุกคนครับเนาะ นะจ๊ะ เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย แค่เดินมาก็เหนื่อยแล้ว นะ ครับ ตอนนี้ก็ มา นี่ครับ เช็คอุปกรณ์นะครับผมนะ นี่ครับ ทั้งหมดเลย ร้อนเว้ยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเช็คอุปกรณ์ก่อนนะครับ โอเค เช็ค bib เรียบร้อยแล้วครับผมนะไป โอ้เต็มไปหมดเลยทุกคนนะครับผมก็ gear check เขาสุ่มนะครับผมนะ แต่ เขาเรียกอะไรอ่ะ โดนไปหนึ่งอย่างก็คือว่าเป็นเขาเรียกเป็น อะไรวะกางเกงกันฝน เขาต้องการกางเกงกันฝนนะครับผมเป็น rain pants นะครับทุกคน เป็น rain pants ซึ่ง เราไม่มีเราเตรียมของ UTMB มา ซึ่งเป็นแบบว่าเป็น pants แบบเป็น pants ที่เป็นกางเกงเป็น trouser เป็น trouser pants ก็เลย ไม่มี <laughs> ก็เลยต้องมาซื้อเอาหน้างาน โดนไป 14,800 เยนทุกคนนะครับผมนะ นี่ประมาณนี้ นะครับ นี่คือบรรยากาศของ งาน Expo ของ งาน Ultra Trail Mount Fuji ครับทุกคนครับผมนะ ประมาณนั้น เนี่ยครับ เป็น จุดสตาร์ทนะครับผมนะ ก็จะมี นี่ประมาณนี้ ส่วนวันนี้ Ultra Trail Mount Fuji เขาสตาร์ทไปแล้วครับทุกคน นะ นี่คืองาน รับ bib ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวกลับโรงแรมก่อนนะครับผมนะ ไปกินข้าวก่อนไปหาข้าวกินก่อนทุกคน เนาะ Race Expo ก็ไม่มีอะไรมากครับ เนี่ยก็ประมาณนี้แหละเนาะ นะครับ อ่ะ ไปละไปละไปละ อ๋อลืมถ่ายนะครับผมของที่ระลึกนะ ของที่ระลึกก็เป็นเสื้อ จริงๆน่าเป็นเสื้อ cotton ธรรมดาเนี่ยทำไมตัวใหญ่จังวะเนี่ย นะครับผมเป็นเสื้อของ North Face เนาะ แล้วก็มีน่าจะเป็นผ้า อะไรไม่รู้เหมือนกันผ้าขนหนูนะครับผมเนี่ย อ่ะมีประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วน bib นี่อันนี้ bib ครับ โอเคครับ นี่เขามีแถม KT tape ให้ด้วย2ตอนนะทุกคนนะครับเนี่ยนะ โอเคทุกคนเราก็ เช็คอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคน คนยังไม่เยอะมากนะครับผม จริงๆแล้วดีจังเลยอ่ะเพราะว่าเราสามารถเช็คนู่นเช็คนี่เช็คนั่น ไวมากทุกคนนะ แต่ยังเครื่อง rain pants ไม่หาย กางเกงกันฝนเขานี้กางเกงกันฝนแต่ในใบสมัครผมจำได้ว่ามันคือ warm pants เหรอ warm pants เป็น warm pants นะ ก็เลยงงก็เลยแบบงงเหมือนกันว่ามันยังไงนะแต่ก็ต้องตามกฎระเบียบเขาแหละนะมันก็ต้องซื้ออะทุกคน นะครับประมาณนี้เนาะ ก็ เรียบร้อยนะครับผมนะเดี๋ยวเรากลับโรงแรมกัน นะครับเดี๋ยวเรากลับโรงแรมกันนะครับผมทุกคนครับ เนาะ ตอนนี้อากาศเย็นละ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เนี่ยครับวิวในห้องนอนที่เราจองมาครับ Highland Resort and Spa ครับ นี่ครับโหกระจกมองเห็น ภูเขาไฟ Fuji นะครับผมนะ ห้องเราอยู่ชั้น 4นะพัก3คนครับผม เนาะ